بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับทุกค่ำคืนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลักอะกีดะห์นะครับเรายังคงอยู่ในตำราของเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลานะครับเป็นคำถามข้อที่67นะครับเชคถามต่อจากบทเรียนที่แล้วบอกว่า ماذا قال أئمة الدين من السلف الصالح في مسألة الاستواء นะครับเชคถามบอกว่าในประเด็นในเรื่องของ คุณลักษณะหนึ่งของอัลเลาะห์ตะอาลาที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีว่าอัลอิสติวานะครับอิสติวาหมายความว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์เนี่ย คำว่าอิสติวาเนี่ยนะครับใน ท่าทีของบรรดา อาอิมมะห์หรือบรรดาผู้รู้ในยุคสมัยซะลฟุสซอลิฮ์เนี่ยนั่นหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์ หมายถึงบรรดาตาบิอีนและก็บรรดาอัตบะอัตตาบิอีน บรรดาชนเหล่านั้นพวกเขามีมุมมองและมีความเชื่อเช่นใดในเรื่องของอัลอิสติวา ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เชคตอบบอกว่ากอลุฮุมบิอัจมะอิฮิมรอฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลานะครับ บรรดาชาวซะลัฟนั้นหมายถึงบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบิอีนบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนนั้นมีคำพูดที่เกี่ยวข้องกับ คุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือเรื่องของอัลอิสติวานะครับโดยที่บรรดา ชาวซะลัฟเหล่านั้นต่างมีมติเอกฉันท์เห็นตรงกันนะครับนั่นหมายถึงบรรดา ชาวซะลัฟที่ยึดมั่นอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องนะครับต่างมีความเห็นตรงกันบอกว่าอัลอิสติวาอุฆอยรุมัจฮูลนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรหมายถึงอัลอิสติวานั้นเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ไม่มีใครรู้จักนะครับฆอยรุมัจฮูลไม่ใช่เรื่องไม่รู้ หมายความว่าอะไรอัลอิสติวาอุมะลูมคำว่าอิสติวานั้นความหมายของอิสติวานั้นเป็นที่รู้กันว่าหมายถึงอะไร คำว่าอัลอิสติวาไม่ได้หมายถึงเรื่องที่ไม่มีใครไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะทุกคนต่างรู้กันรู้ถึงหมายความว่าอะไรพี่น้องคำว่ารู้ที่นี้แปลว่ารู้ความหมายเพราะคำว่าอัลอิสติวาในภาษาอาหรับนะครับภาษาอาหรับนั้นหมายถึงอาลาและอิรตะฟะอะนะครับหมายถึงอยู่เบื้องบนอยู่ข้างบนอยู่เหนือนะครับฉะนั้นเชคจึงบอกว่า บรรดาชาวซะลัฟต่างรู้และยืนยันว่าคำว่าอิสติวาของอัลเลาะห์ตะอาลานั้นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าบรรดาชาวซะลัฟรู้ถึงความหมายของคำว่าอิสติวาที่หมายถึงการที่อัลเลาะห์ตะอาลาอยู่เบื้องบนอยู่เหนือบัลลังก์ของพระองค์นะครับไม่ใช่สิ่งที่ไม่มีใครไม่รู้ใช่ไหมครับซึ่งในคำพูดนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าอะไรทำให้พวกเรารู้ว่าบรรดาชาวซะลัฟนั้นต่างยืนยันและยอมรับและศรัทธาต่อ พระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคุณลักษณะของพระองค์และยืนยันว่าคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บรรดาชาวซะลัฟยอมรับและยืนยันนั้นบรรดาชาวซะลัฟเชื่อมั่นว่าคุณลักษณะต่างๆเหล่านั้นมีความหมายและรู้ถึงความหมายด้วยใช่ไหมครับจึงบอกว่าคำว่าอิสติวานั้นเป็นเรื่องที่ต่างรู้กันหมายความว่ารู้ถึงความหมายแต่สิ่งที่บรรดาชาวซะลัฟจะมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออะไรพี่น้องหมายถึงข้อเท็จจริงของคุณลักษณะนั้นๆวิธีการที่แท้จริงของคุณลักษณะนั้นๆนั่นคือสิ่งที่บรรดาชาวซะลัฟไม่ทราบเพราะอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกเอาไว้รอซูลไม่ได้อธิบายเอาไว้เป็นสิ่งที่เราจะต้องมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นในด้านของอะไรพี่น้องของ ข้อเท็จจริงของคุณลักษณะนั้นๆและ อะไรครับข้อเท็จจริงและวิธีการที่แท้จริงส่วนความหมายบรรดาชาวซะลัฟต่างยอมรับและยืนยันและรู้ดีและเชื่อมั่นว่าคุณลักษณะต่างๆที่อัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้นั้นมีความหมายเป็นที่รู้กันว่าหมายถึงอะไร วัลกัยฟ ฆอยรุมะกูลนะครับแต่วิธีการที่แท้จริงนั่นคือสิ่งที่สติปัญญาของเรารับรู้ไม่ได้ ฆอยรุมะกูลไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าวิธีการที่แท้จริงแล้วเป็นอย่างไรเพราะอะไรพี่น้องเพราะเรื่องของคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องข้อเท็จจริงนั้นเป็นเรื่องเกบเป็นเรื่องเร้นลับซึ่งเราจะไม่สามารถรู้ได้นอกเสียจากอัลลอฮฺตะอาลาได้อธิบายได้บอกเอาไว้แต่วิธีที่แท้จริงอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกเอาไว้ ใช่ไหมครับและไม่มีสิ่งใดที่เหมือนกับอัลลอฮ์และเราไม่เคยเห็นพระองค์นั่นแปลว่าวิธีที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรนั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ฆอยรุมะกูลเราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ วัลอีมานุบิฮิวาจิบแต่ในทางกลับกันก็คือการอีมานการเชื่อการศรัทธาและการยอมรับต่อคุณลักษณะนั้นๆเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องศรัทธาว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงมีคุณลักษณะดังกล่าวตามที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ตามที่ท่านรอซูลได้ยืนยันเอาไว้วัสซุอาลุอันฮุบิดอะห์ในขณะที่การถามถึงวิธีที่แท้จริงเป็นอย่างไร ถามถึง รูปแบบที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะครับเป็นบิดอะห์เป็นอุตริกรรมที่บรรดาซอฮาบะห์ไม่กระทำบรรดาตาบีอีนไม่กระทำกันนะครับเป็นสิ่งที่ อุตริกรรมนะครับเป็นการกระทำที่นอกขอบเขตของศาสนานะครับวะมินัลลอฮิอัรริซาละนั่นก็เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นคำบัญชาเป็นบทบัญญัติใช่ไหมครับเป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่า อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้ในอัลกุรอานว่าพระองค์ทรงมีพระนามพระองค์ทรงมีคุณลักษณะท่านรอซูลก็บอกไว้ในหะดีษที่ซอฮีฮ์นั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกเอาไว้ในอัลกุรอานนั้นเป็นคำบัญชาเป็นบทบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดค้นขึ้นใช่ไหมครับวะอะลัรรอซูลินบะลากในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้แจ้งเป็นผู้ประทานวะฮีลงมาและบอกเอาไว้ในอัลกุรอานถึงพระนามและคุณลักษณะของพระองค์ฉะนั้นหน้าที่ของบรรดารอซูลก็คือ หน้าที่ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือการประกาศและบอกและอธิบายให้บรรดาซอฮาบะห์รู้ และรู้จักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอะลัยนะตัศดีกุวัตตัสลีมดังนั้นหน้าที่ของเราคืออะไรพี่น้องหน้าที่ของเราคือเราจะต้องเชื่อมั่นและจะต้องยอมรับศรัทธาใช่ไหมครับว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ทรงมีพระนามอันไพเราะมีคุณลักษณะอันสูงส่งที่เหมาะสมกับความยิ่งใหญ่และความสูงส่งของพระองค์วะฮะกะซากอลุฮุมฟีญะมีอิอายาติศซิฟาตฟีอายาติลอัสมาอิ ฟีญะมีอิอายาติลอัสมาอิวัสซิฟาติวะอะฮาดีซิฮาและเช่นเดียวกันนี้นะครับคือถ้อยคำคือคำพูดของบรรดาชาวซะลัฟที่จะพูดเช่นนี้กับทุกๆอายะห์อัลกุรอานและหะดีษของท่านรอซูลที่ได้กล่าวถึงอะไรพี่น้องถึงพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราจะต้องเชื่อมั่นว่าอะไรคุณทุกๆคุณลักษณะที่อัลลอฮฺและรอซูลได้ยืนยันบอกเอาไว้นั้นเราจะต้องพูดเหมือนกับคุณลักษณะอันอิสติวาว่าอะไรฆอยรุมะอกูลหรือมะอลูมคุณลักษณะนั้นเป็นคุณลักษณะที่เป็นที่รู้กันว่าหมายถึงอะไรไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่รู้ใช่ไหมครับหมายถึงความหมายของคุณลักษณะนั้นๆวัลกัยฟุฆอยรุมะอกูลแต่วิธีเช่นอันนุซูล คำว่าลงมาในภาษาอาหรับนั้นคุณลักษณะนี้เป็นที่รู้กันว่าคำว่าลงมาแปลว่าอะไร ใช่ไหมครับแต่วิธีการที่แท้จริงว่าเราจะลงมาแบบไหนนั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเข้าใจได้ แต่อีมานที่เราจะต้องศรัทธานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องศรัทธาต่อคุณลักษณะนี้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการถามถึงวิธีนั้นเป็นยังไงพี่น้องว่าลงมายังไงลงมาแล้วอารัชว่างไม่ว่างเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับถามถึงเหตุการณ์เหล่านั้นนั่นเป็นบิดอะห์ที่เราควรจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเพราะเมื่ออัลลอฮ์ไม่ได้บอกท่านรอซูลไม่ได้บอกการถามถึงวิธีที่แท้จริงใช่ไหมครับเป็นบิดอะห์เพราะสิ่งเหล่านี้มาจากอัลลอฮ์และรอซูลก็สอนเราแล้วบอกเราแล้วหน้าที่ของเราคือเราจะต้องศรัทธาเชื่อมั่นและยอมรับนั่นเองฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติเช่นนี้กับทุกๆพระนามและทุกๆคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าอามันนาบิฮิกุลลุมินอินดิร็อบบินาพวกเราศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทุกๆสิ่งนั้นมาจากพระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้น พระนามของอัลลอฮ์ที่อยู่ในอัลกุรอานคุณลักษณะของอัลลอฮ์ที่อยู่ในอัลกุรอานและอยู่ในหะดีษของท่านรอซูลนั้นล้วนแต่เป็นสิ่งที่ถูกประทานมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหน้าที่ของเราคือศรัทธาและเชื่อมั่นและยอมรับอัลลอฮ์กล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่าอามันนาบิลลาฮิวัชฮัดบิอันนามุสลิมูนพวกเราศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอให้ท่านได้โปรดเป็นพยานว่าแท้ที่จริงพวกเรานั้นเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่ายอมรับเชื่อมั่นศรัทธาและปฏิบัติตามคำบัญชาของพระองค์นั่นเองขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาความประทานความดีงามให้กับพวกเราประทานความรู้ประทานความเข้าใจในศาสนาให้พวกเรามีอีมานที่ถูกต้องและมั่นคงเพื่อที่การงานของเราจะถูกตอบรับณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์